นะมั่ง
อะ
นะมั่ง
ไม่ต้องนับแล้วเอาเลย
สวัสดีค่ะชาว KFC ทุกๆคน ดีใจไหม
วันนี้ป้าใส่ชุดแดงป้ารู้ไหมเนื่องโอกาสอะไร
ได้หายไป 3-4 วันมีคนกลั่นแกล้งบล็อก
บล็อกอะไรคะ
อะไรเล่าแก้ว
บล็อกอะไร
บล็อกเฟซดอกแก้วมีคนกลั่นแกล้งอีกแล้วมีตัวอับปี
ไม่ใช่กลั่นแกล้งเขาไม่ได้กลั่นแกล้งคือว่าคนติดตามป้าเยอะเกินมันก็
โอ้ ฉันไม่รู้เรื่องละแก้ว
วัน
ป้าไม่รู้เรื่องขอโทษด้วยนะคะป้าไม่ใช่รู้เรื่องเลย
ชุดสวยป้าไปได้ชุดมาจากไหนคะ
อ๋อ ที่ยันยงจ้า
ยันยงคือที่ไหนบอกเขาด้วย
ที่ยันยงที่ตลาดยันยงป้าไปซื้อชุด
ซื้อใส่ไปไหนี
กุดจ นพรุ่งนี้ไปไดอาน่า
อ๋อเขาชุด ไปทำไมก็ได้นะ
อีเวนต์ไดอาน่า 5:30 จากแฟนคลับทุกๆคนขอให้เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ
อ๋อพรุ่งนี้มีอีเวนต์อีกแล้ว
มีอีเวนต์ที่ไดอาน่าให้เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ
เอายืนดูซินี่ชุดนี้กี่บาทซื้อมาจริงเหรอ
ซื้อว่าจริงชุดนี้300ที่ยันยงตลาดยันยง
อ๋อนี่ไปชุดนี้เหรอ
ไอ้ชุดนี้ไหนมาแก้วกุดจีนละแก้ว
ไหนอะ
กุดจีนอะพวกนี้เป็นชุดสีแดงแข็งดิ
ชุดนี้ ไม่รู้เขายามให้เข้าไหมเลย
ใช่อ่ะคนไม่ใช่แมวสิแก้ว
<laughs> ไม่ใช่เราไม่รู้ยามก็ป้าแต่งตัวแรงเกินแบบ
แล้วแต่เลย KFC เขาชอบป้า ทุกๆคน
ออกถือกระเป๋าแดงด้วยเหรอ
ไปเป็นกำลังใจ ชุดกุดจีนได้อ่างเปา120
อ๋อได้อั่งเปาแล้ว
120
ถามก็ดูอั่งเปาไม่เอาซาลาเปาหนุ่มจีบไหนถามดู
ไม่เอาเอาอ่างเปาลูกเดียวใบ20ก็เอา
ป้าติดเพชรที่เปลือกตาด้วยเหรอ
ติดเพชรด้วยนั่นเนี่ยเพื่อนสาวเธอว่า เพ <laughs> ชรใหญ่กระลูกตาป้าอีก
ป้าสวยนะคิดถึงแฟนคลับไม่หายไปหลายวันแฟนคลับถามป้าคิดถึงป้ามาก
แฟนคลับคิดถึงป้าไหม
บอก แฟนคลับยังไม่ตาย
แฟนคลับจ๋ายังไม่ตายป้ายังอยู่เหมือนเดิมป้ายังน่ารักเหมือนเดิมคิดถึงจุ๊บจุ๊บรักทุกคนมากๆ
หมุนชุดมายืนที่ไฟหน่อยเลยแฟนคลับเห็นชุดหน่อย ป้าเซ็กซี่จังแต่ว่าอ๋อนี่ชุดจีนเหรอ
ชุดจีน เชื้อจีนหน่อยๆมีนิดๆมีไม่มาก
อ๋อป้ามีเชื้อจีนด้วย ภาษาจีนสวัสดีแปลว่าอะไรรู้ไหม
อะไรเรียกแก้วมีใจโรจักหรือแก้ว
ภาษาจีนนั้น
พันผือละเอาล่ะ
เอาคำว่าขอบคุณก็ได้ รู้ไหม
ไม่รู้เรื่อง
เสียเสีย
เสียเสีย
ทำมือด้วยแหละเสียเสียนี่
เสียเสีย เสียเสียนี
ไม่ใช่แบบนั้นทำมือแบบนี้เสียเสียนี่
่ เสียเสียนี่เสียเสียนี
เอาพูดซินเจียยูอีซินนิวะชัย
่ สุนเสียยุอีสุนเสียยุจาย
เอาใหม่สิพูดได้ช้าๆเอา
สุนเสียยุอี
ซินเจียยูอี
สิงเกียยุอีสิงเสียสัวสา
ชินนิวะชัย
ย สุนซี่วจาย
ซินนิวะชัย
เรื่องไม่ชัดละแกเอาไม่ฟัน
อ๋อเอาซินเจียยูอีซินนิวะชัย
สุนเสียยุอีสุนเสียยุชาย
พรุ่งนี้เจอกันที่ไหนบอกอีกที
พรุ่งนี้เจอกันไดอาน่าขอให้แฟนกลับให้กำลังใจป้าด้วยนะจ๊ะ
โพสท่าเซ็กซี่หนึ่งที
รักทุกคนจุ๊บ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 
โพสท่าเซ็กซี่ อ๋อชุดนี้เลยใช่ไหมพรุ่งนี้
ชุดนี้เลยสีแดงแพงฤทธิ์
บ้าซื้อเองไม่ใช่ของ FC ใช่ไหม
ซื้อเอง300แก้วนี่ต้องไม่ยากใส่ขน
ใส่ขนด้วยเหรอ
FC ซื้อมาให้
โอ้ยเลิศ โอเค bye bye เลยค่ะ
จุ๊บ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 รัก